โอเคครับผมวันนี้นะครับมาอยู่ในหน้ากิจกรรม League Revolution กันอีกแล้วนะครับผมนะกิจนี้เห็นเขาได้ตัวแบบปี top บวกแปะกันเต็มเลยก็มาจัดกันอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็เติมได้เติม10,000นะได้มาคูณอีก 30% นะก็เป็น 13,000นะโอ้โหถือว่า มีโปรโมชั่นคูณ3เพิ่ม 30% ไง ก็เลยน่าสนใจก็เลยจัดกันเลยเนาะ ก็เขาเติมไปเนี่ย 17,000พอดีก็อีก 13,000ก็เป็น3พอดีเนาะ นะครับก็เดี๋ยวไปแลกเหรียญกัน10,000ไปก่อนนะครับ โอ้ นะครับผมแล้วก็อีก 3,000 ก็เอาข้างล่างไปหมดก่อนแล้วกันนะ น่าจะครบพอดีแล้วมั้ง โอเคพอดีเลย เดี๋ยว500ไว้เนาะ ไปรับกัน โอเค เอารับได้อีกเหรอโอเค ประมาณนี้ครับได้มา1289เอาให้มันครบด้วยก่อน12อีก11เหรียญ <laughs> ใช่ป่ะ11เหรียญเนาะ ได้13โอเคครบเหรียญพอดี มาท็อปเอ้ย มาที่กด200เหรียญครับครั้งแรกไป1 2 3เปี้ยง 16นี่มันคุ้มป่าวะ ก็ได้หรอมั้ง ได้อยู่แหละ ไปกดต่อ ทีละ20แล้วตั๋วมันตอนนี้25ตั๋วแล้ว27ผมมีตั้ง1,000อะ ทีละ2ไปเรื่อยๆ3ถ้าได้5นี่ถือว่าเยอะอยู่นะถ้ากด20แล้วได้5อันนี้1กับ3 2มามั่งทีละ1แล้วก็ไม่มาอย่างนี้เหรอ ได้ไหม19ไหมโอเค เนี่ยมันมาทีละ1มันต้องกดทีละ20อะเอ้ยทีละ100แล้ว แต่ลองแบบแท็บ200ดูอีกที1 2 3กดไปครับ เปี้ยง ทำไมมาแค่9เองวะ งามไส้จัดเลย ทำไมมาแค่9เองวะ เอาแล้วเล่นกูแล้วแล้วลองทีละ100มั่งที่เป็นไงวะทีละ100นะทุกคน ไปครับ ทีละ100มา6เอง โอ้โห2ตั๋ว มาเหลือ80สุดท้ายละ หมดก็ได้ทั้งหมด84เหรียญครับผม84ตัวพูดผิด84ตัวนะ85ตัวครับทุกคนกดไปทีละ5เอามาเยอะๆไอ้ใบกลางเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นของดี เฮ้ยแต่มันยังไม่ออกเลยเอาแยะ GM เล่นกูแยะ เฮ้ยเวน กลางไม่ออกเลย <laughs> เฮ้ยฮัลโหล บางทีเราก็ใจร้ายใจดำเกินนะ GM นะ โอ้โห บางทีเราก็ใจร้ายใจดำเกินที่เราไม่ให้ตรงกลางอ่ะ แบบช่องซ้ายนี่มากันเต็มเลยช่องกลางไม่มาเลย ได้ละใบที่สอง สัก3ใบปะได้อยู่มั้ง3ใบได้อยู่ มาหรือเปล่า <laughs> มันไปออกข้างหมดเลยอะซ้ายขวากลางไม่มา เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่มา3สวย โอเค4 4อาจจะมีถึง5ได้อยู่ต้องลองดู ได้นะอาจจะได้อยู่นั้น เฮ้ยได้อยู่สวย มาเยอะอย่างนี้แหละสวยสวยสวย ทีเดียวทีเดียว5ทีเดียวได้เลย โอเค อุ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ เอาวะ สวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดข้างในดีกว่าว่าจะได้อะไรบ้างนะนี้ได้ประมาณ5ใบมั้ง ไปดูกันไป โอเคครับผมรับการ์ดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดตังกันก่อนว่าได้เท่าไหร่นะครับ นี่เลย 12,000 การ์ด800ได้ 1,600 3,600 24,000อันนี้โอ้โห อันนี้ก็ 14,000 หมื่นเอ้ย 1,600 แล้วก็ 1,100 ครบ102ใบครับไป กดเลยใบนี้มันมีลุ้นแน่ๆเฉย ยูเวนตุสตกรอบไปแล้ว เบร์นาเดสกี้ 4,000 แล้วนะลาปอกโอ้โห70 บวก 5ครับผม5ใบไปรัวเลย รูดิเกอร์มาที่ฟันได้ที่ไปเข้ารอบกันแล้ว แอนโทนีอีกแล้ว แอนโทนีอีกแล้วตกไปแล้วฮัลโหล มาจังเลยแต่มันก็ยังแพงอยู่นะ stat มันโอเคอะ มาติปดันจูบ้านี่ก็เข้ารอบอ่ะ ริสเจมกับคริสเตนเซนเชลซีก็เข้ารอบได้อยู่นะ TOTY ครับผม ที่ไปรัวเลย ดูที่มันจะให้ rate ยังไง ไป ขอแบบว่าไอ้อะไรนะเลวานมาหลายตัวเดอะบอยมาหลายตัวเนี่ย เดอะบรอย ราคามันลงจัดเลยช่วงเนี้ย เควินเดอะบรอยเหลือ 6,800 เท่านั้นโอ้โห กี่ตัวมันจะมากี่ตัว ตัวเดียวเท่านั้นมั้งดูตรง ฮาคิมี่2มาควินยอส3จอจินโญ่1กองเต้1ดีอาร์1เมสซี่108 ICON กับ22 TY เดี๋ยวขอใบหนึ่งก่อน test ระบบก่อนว่ามันออกดีหรือเปล่าไป เฮ้ยอ้าวโอ้โห มาควินยอส test ระบบเป็นไงล่ะ อีกสักทีไป เบอร์4 ICON ซาเนติว่ะ ก็108อยู่แล้ว ฮาเวียซาเนติเดี๋ยว5ใบเนี่ยนะรัวเลย ฮาเวียซาเนติ เฮ้ย เบอร์อะไรวะ คานาวาโร่ มาดินี่ก็ได้นะมันจะได้แพงๆหน่อยโอ้คานาวาโร่เหลือ 3,800หรอถูกบ้าง ไป5ใบรวดครับ ไปครับผม5ใบรวดตอเลสมา เฮ้ยรองเท้าเบอร์7เฮ้ยตอเลส 59,000ไปครับผมโอ้โห มาสิครับเฮ้ยสโคมาด้วยโอ้โหสวย4+5เลยเนี่ยไม่ต้องซื้อโอ้โห109 ICON ครับอันนี้เนี่ยฟานเพอร์ซี่ ปุ๊บมานี่หานะไป ชาบึมกึนก็ได้ไปตัวนี้ เอ้า ดูเบนดีอาร์เฉยเลย110โอเคใครตัว เดลเปโลโอเคได้อยู่นะประมาณนี้ ICON 110โรนัลโด R9 ครับ ยังไม่เคยได้เลย เปิดมาเนี่ยไปขอเปิดได้หน่อยดิตัวนี้อยากได้จริง R9 มาเอล อ๋ออันนี้คณะคันโตน่า ได้เท่าไหร่วะ 12,000 เฮ้ยคันโตน่าถูกเลยนะ โปรเจกต์แมนยูเนี่ยคันโตน่า ICON บวก5ไรกาดเฮ้ยได้อยู่นะดีกว่าได้พวก 95 3 ถึง 7ขอบวก7ได้เป็นแบบ22 TY เงี้ย ไป22 TY บวก7งามไส้95 5 ถึง 7ใบนี้ กดไปในเน่ม เมื่อกี้มันแบบว่าออกตัวกากแล้วแต่คราวนี้แบบตัวแพงแล้วดูนะ BTB เนี่ย อิตาลีโอแวร์ละ4 บวก 7ปะ สุด115 50,000 โอ้โห บอกแล้วเมื่อกี้มันตัวกากมันต้องเปิดให้ตัวกากก่อนทีนึงเว้ยแล้วมันจะให้ตัวแพงเว้ย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเวลติเป็นไงล่ะ โอ้โห93 6 ถึง 8ใบนี้ป้ายเดิม กดไปช่วงนี้ป้ายนี้กำลังมาดี โอ้โห UP เบอร์22ใครวะ68ปะนะ ไปไอ้นี่ซะแล้วไง โอ้โหใบนี้เจ๊งจัด 5 ใบครับ93 5 ถึง 8ใบแรกก่อนเนิบๆเมื่อกี้ได้ตัวกากไปแล้วคราวนี้ตัวดีแน่นอน มาแน่นอน เฮ้ยเบอร์7ไม่น่าดีแล้วล่ะดูทรงไม่น่าดีแล้ว กินไม่ได้นอนไม่หลับ ไปอีกใบหนึ่งโอ้โหมันจะแบบไม่มีตัวดีเลยเลย การนี่ก็แบบเอ้ยอีเบ็ดมาเบอร์เอ้ยรองเท้าอะไรไม่รู้อังกฤษไทรอนมิงโอ้โห ไม่แพงเลยตัวนี้บวก6อีก มันได้ไวรัสติดตัวเดียวนี่มันพอเลยเหรอวะ เฮ้ยไม่เอาดิ TY อะไรเงี้ยแคปอะโอ้โห22 TY แคปเนี่ย EBS BTB เนี่ยตัวดีๆตั้งเยอะมาหน่อยดิวะ ตัวกลางมา2ตัวแล้วขอดีๆสักตัวไป เฮ้ยโอ้โห UP แก ลัมเซล่า แบบเบิ้ลเลย ปัดในเมื่อมันมาทีละใบมันต้นตีนอย่างนี้มันต้องรัวแล้ว มา UP เกล มาที่ใบนี้ครับ ขอแพงๆได้ไหมใบเนี้ย เมื่อกี้มันเจ๊งไปแล้วไป เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเอา ฮิเบมเบ้เอ้ย21U 20U แม่งเอ้ย 19U 24,000 <laughs> มา ป้ายใหม่มาแล้วไปครับ ไปครับผม มา เฮ้ย กอเลสก้าเฮ้ยก็ได้อยู่นะ 20U บวก8เท่าไหร่วะ113 50,000 มันตัวใช้งานไงตัว meta ไงก็ได้อยู่ กอเรสกาไม่แพงแต่ว่าโอเคถือว่าแบบ ไม่ขี้เหร่นะกอเรสกาไปใหม่พาเกลือ ไม่เกลือไม่เกลือ ถือว่าได้อยู่ครับกอเรสกาตัวใช้งาน โอเคเนาะประมาณนี้เดี๋ยวไปสรุปราคากันนะครับไป โอเคครับคิดราคานักเตะคร่าวๆกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้ประมาณนี้นะได้ตอเลสกอเรสกานะไวรัตินี่115เลยอะไรตีบวกนะครับตัวนี้ กอตโคนะคิมเบมเบ้นี่ขายได้วะไม่ได้ คันโตน่าอะไรพวกนี้นะก็รวมๆ นักเตะที่เราเปิดได้ในวันนี้ครับได้มาหมด 323,047 ล้านนะนักเตะนะ แล้วก็ตังหักลบจากที่มีอยู่นะครับได้อีกประมาณ 58,674 ล้านนะครับรวมๆได้มา 381,721 ล้านครับ400,000 ล้านนะ ประมาณ400,000 ล้านครับถือว่า ก็คุ้มอยู่นะ400,000 ล้าน ประมาณนี้ครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะฝากกดกันด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Upside down.